You have my permission to die.
Father, guide my steps.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Alliance กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ใน part ก่อนครับ เราได้เจอเข้ากับหัวโจกของบรรดาพวกคนแคระเผ่า Dark Steel นะครับ ซึ่งก็คือแกรมเบียสนะครับ ผลปรากฏว่าใน part ที่แล้วเราต้องปะทะกับแกรมเบียสแต่ว่ามาดันอาศัยจังหวะนี้หนีไปได้ครับ และทางกองทัพของเรานะครับก็ต้องตามรอยมันต่อไป ในด่านถัดไปที่เรากำลังจะเล่นกันในวันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวก่อนเราไปลุย เรามาดูนี่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับฮีโร่ผมลองไปทดลองหลายๆแบบมานะครับ โดยผลสรุปก็คือผมคิดว่าฮีโร่ตัวที่น่าจะเหมาะกับ DLC ตัวนี้มากที่สุดนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับเฮเลนนะครับ อันเนี้ย
The void stares back.
โอเค ไป แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะว่าผมสลับดีกว่า โอเค จากนั้นก็หอคอย หอคอยคราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูมั่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะดูก่อนจะเอาอะไรดี แค่แบบเดิมก็น่าจะดีอยู่หรอกนะ แต่ยังมีอย่างอื่นให้สร้างสรรค์กว่านี้อีก เอาล่ะ เอา Necromancer ออกดีกว่าในด่านนี้ แล้วก็ไปใช้เป็นอย่างอื่นแทน เอาอันนี้ไป
Take a sip if you dare.
ลองใช้ดูก่อนแล้วกัน ได้ไม่ได้เป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ๊ะหรือว่าไม่วะ โอเค เท่านี้แล้วกัน แล้วก็ในด่านต่อไป วันนี้เราอยู่กับด่านที่ 25 ด่านที่มีชื่อว่า Colossal Core นะครับ แล้วก็รายละเอียดข้อมูลด่านก็มีตามนี้นะครับ อย่างที่เรากลัวกัน แทบจะทั้งหมดภายในภูเขาลูกนี้ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเตาหลอม สลับสร้างจากกลพวกนี้ มีคนแค่กี่คนกันแน่ที่อยู่ที่นี่ พวกนั้นต่อต้านการบุกของเรา แต่นั้นก็ยังคงตีและหลอมเหล็กต่อไป ที่แปลกคือ พวกนั้นดูจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซะด้วย ต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ โอเค จากเท่าที่ดูแล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้คือเรายังบอกไม่ได้ว่ามีคนแคระเผ่า Dark Steel อยู่ในนี้กี่คนกันแน่ และดูพวกนี้ดูจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาก เหมือนกับว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเลยอ่ะ มันก็แปลก แต่เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ไปกันเลยดีกว่า ไป อ๋อ นั่นไง อ๋อ นั่นไง ล่วงมาละ ไอ้นี่ หนังเหนียวเชียวนะ อ่ะ ดูสิ มีอะไรให้เล่นไหม ไปเรื่อยๆ อะไรวะ อันนี้ อะไรของมันเนี่ย เอ้า Snake Snake มาได้ไงวะเนี่ย โอเค โอเค เข้าใจใส่นะเนี่ย อันนี้ก็ ตรงนี้ไม่ต้องสืบ
Keep it up and running!
Bang, bang! Shoot him down!
อันนี้เพิ่ม
Let's start blasting!
แล้วก็ ตรงนี้เอาเป็นอะไรดี เดี๋ยวดูก่อนดิ อันนี้1
Take a sip if you dare.
นี้ 2
A fantastical spell! Astounding!
Iron and lead! Bang, bang! Shoot him down! Let's start blasting!
ตรงนี้
Iron and lead!
ตรงนี้ แล้วก็ โอเค เรามีแค่นี้ก่อน จากนั้นก็จัดกำลังให้ดีๆ
The void stares back.
มานี่
Don't fear the unknown.
ข้อเสียของภูตไฟตัวนี้คือเดินช้า เอาละดูสิ มาเลย มาสู้ กันหน่อย
Move, move, move!
มาลุย เดี๋ยวเราต้องรื้อตรงนี้ออก แล้วก็เอาสักอย่างหนึ่ง สกัดตรงนี้ไว้ก่อน รื้อออกสักอันหนึ่งแล้วก็ใช้ โอเค ก็ใช้ตรงนี้
No use running.
เรียบร้อย จะมากันแล้ว ออกมา เอานี่
Glory to the king!
สกัดไว้ อย่าให้หนีไปได้ มานี่
Behold the unending.
เป็นตัวนี้คอยวาร์ปไปที่วาร์ปมาเพื่อจัดศัตรู ส่วนด้านหน้าปล่อยเป็นหน้าที่ของภูตไฟไป
The sky's not my limit.
โอเคมา
Fantastical spell!
ยิงเลยจากพวกเรา นี่ มา อุ้ย ไม่ทัน เอาไงดี ไม่เนี่ย ไม่
Astounding!
นี่เนี่ย หยุดมันไว้ก่อน
I have the power! Move, move, move!
อย่าได้ไปไหนอ่ะ
The void stares back.
ไป
Glory to the king!
ลุย หยุดมันไว้หยุดมันไว้ มา
This will sting. Don't fear the unknown.
Bang, bang! Shoot him down!
ไปใกล้ๆหน่อยอะไรวะ Dark Steel Anvil ไอ้นี่มันเป็นเหมือนเป็นตัวบัฟนะ โอเค จุดเด่นมีอยู่ข้อเดียวคือ มันจะสามารถให้บัฟเกราะ บัฟเพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมมันได้ โอเค อ้าว นี่ไปขังในโลกนู้นเลย
Behold the unending.
ยิง สกัดไว้ สกัดไว้
Let's start blasting!
ยิงมันเลยเอาพวกเราลุย
Big bada boom!
อ๋อมันขว้างประแจใส่ได้ด้วย
The sky's not my limit.
ถอย
Move, move, move!
หยุดมันไว้ ไป
Glory to the king!
หยุดมันไว้หยุดมันไว้
Iron and lead!
A fantastical spell! To battle!
อันนี้ ต้องเอาคนนี้ไปขังก่อน โอเคได้ละ
The void stares back. The void stares back.
มานี่ สกัดไว้ อย่าให้มันไปไหนได้
Astounding!
ล้อมไว้ มันมีของเด็ดเล่นเราแน่ รับประกันได้เลยไอ้พวกเนี้ย เว็บที่7ละครึ่งทางละ
Don't fear the unknown.
ไปอีก
I have the power!
Bang, bang! Shoot him down!
ต้องค่อยๆอัพไปเรื่อยๆตอนนี้ อีกเดี๋ยวคงเก็บเงินได้เยอะแหละ อ่ะสกัดตรงนี้ ไปยิงอีก น่าจะมาแล้วนะไป
Let's start blasting!
ไปอีก เฮ้ย นั่นไงมันมีลูกเล่นจริงด้วย ถอย
Behold the unending.
นั่นไงโดนเฉยเลย
The sky's not my limit.
Say some for battle! To battle! Move, move, move!
ไปลุยลุย ไป
Glory to the king!
เข้ามาเลย ดูสิ ไงต่อดี เข้ามา
Special delivery!
อีกขั้นหนึ่งรับรองอีกขั้นหนึ่งรับรองได้เลยว่า <laughs> ทริพอดได้โดนยิงแน่ๆ
To battle!
นี่ อุ้ย มานี่ ไป หยุดมันไว้ ให้มันหนีเชียว ลาดน้ำไว้
Aim for the kill.
ช่างมัน
Iron and lead!
นี่เลยมา
The void stares back.
ไว้อย่าให้มันผ่าน
Glory to the king!
นี่นี่นี่ ไม่เครียดสิวะรออะไร
To battle!
โอ้ย เอาอีกละ
Bang, bang! Shoot him down! Let's start blasting! Iron and lead!
Another dying star.
โอ้ย ชกทีเดียวทหารเราตายเกลี้ยงเลย
Bang, bang! Shoot him down! Let's start blasting!
ไปต่อ ไว้ เวฟ11ละเหลือ4เวฟ
The void stares back.
มาละ ลุยเลย
No use running.
เดี๋ยวต้องอัพตรงนี้หน่อย เพิ่มความเสียหายระดับกลางขึ้นมานิดนึง โอ้ย โดนเขาให้แล้วอันนี้ไปก่อนเลย อุ๊ปส์ ก่อน เอาเลย ตูมตูมตูม
Glory to the king!
เฮ้ยมาทางนั้นละ เดี๋ยวเมื่อกี้บั๊กหรือเปล่าวะ เห็นภาพมันจางๆเว้ย
Don't fear the unknown. Behold the unending. The sky's not my limit.
ลุย ไป มานี่ ยิงอีก เอาไปอีก แรงๆผ่าไปเลย ยิงไม่ใส่แล้ว
The void stares back.
มินิบอสมา ยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้ว
Don't fear the unknown. Behold the unending.
ไม่หยุดเลยนะไอ้นี่ งามไส้
The sky's not my limit.
ดักไว้ก่อนเลย อย่าพึ่ง ยิง เก็บมินิบอสก่อน ไป แล้วก็เดี๋ยวนะ
Iron and lead! Bang, bang! Shoot him down!
ออกมา เพิ่มจำนวนคนด้านหลังหน่อย งานนี้ work แน่
Glory to the king!
โอเคยังไม่น่าเป็นห่วงตรงนั้น เดี๋ยวค่อยกดก็ได้ นี่ สกัดไว้ก่อนเลย มันจะยิงอีกแล้ว ยิงถี่เหลือเกินนะเอง
Why is the brew gone? Move, move, move!
มา เวฟ15แล้วนี่ มาโคตรถี่เลย หยุดมันไว้
Let's start blasting! Iron and lead!
ไป ไปอยู่ในมิติหนึ่งเลยไป
Glory to the
มา มีลูกไม้อะไรอีกมาก็มาเลยมา
Need a hand, girl. Need a hand, girl.
Another dying star.
มา เอา ดูสิสู้บอสอีกไหมคราวนี้ เอา ไอ้นี่หนีซะงั้น โอเค ยังมีอีกด่านหนึ่งแต่เท่าที่ดูน่าจะมีอีก2ด่านมั้ง แต่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใน part นี้นะครับผมนาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่กับเกม Kingdom Rush Alliance ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ